จ้าช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะ วันนี้เมนูแม่เพรียวค่ะ ป่นกุ้งนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะป่นกุ้งค่ะ อันนี้ดอกหางแมวที่แม่เพรียวลวกนะคะ ลวกเละไปค่ะท่านผู้ชม มีหน่อไม้ค่ะหน่อไม้สดแล้วก็ ดอกหางแมวดอกแคนาค่ะ ผักจ้ำค่ะแล้วก็มี ป่นกุ้งนะคะนี่ป่นแบบง่ายๆเรียบๆค่ะสไตล์แบบบ้านๆแบบโซ่ๆเฮาค่ะ ได้อีกุ้งของอีช่องเอ็กกี้ซียูค่ะเพิ่นมาขายให้ สามถุงห้าสิบค่ะก็เลยได้อาหารแลงนำเพิ่นเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะอาหารแลงค่ะ แซ่บๆนะคะ แซ่บๆนะกันนะคะท่านผู้ชม อาหารแลงแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ นี่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะท่านผู้ชมข้าวเหนียวใหม่ค่ะ ข้าวยกนะคะ ยกสองอัน ยกจานขึ้นมา จับสองอันกับตัวนี้ อย่าบังข้าวเหนียวให้มันเห็นข้าวเหนียวพอ นี่นะคะท่านผู้ชม ขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนล ด้วยนะคะผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะมาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะอาหารแลงแม่เพรียวค่ะแจ่วกุ้งค่ะกับน้ำไม้สด ลวกแล้วก็ดอกแคนาแคป่าลวกค่ะ ขอบคุณนะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะ